ฉันให้ดอกไม้ จะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
ตลอดมานะ ผมพูดไม่เก่ง คุณก็มักเซอร์ไพรส์ผมตลอด เซอร์ไพรส์มากจน ไม่รู้ว่าควรจะตอบว่าอะไร
งั้นก็ตอบแทนฉันสิ
ตอบแทนเหรอ จะให้ผมตอบแทนคุณยังไง
ทำให้ฉันหลับที
ปกตินี่ คุณทำยังไงถึงจะนอนหลับได้เหรอ
ฟังเพลง หรือไม่ก็ฟังกลอนนะคะ ค่อยๆฟังไปก็หลับแล้ว ตอนเด็กๆแม่อยากให้ฉันท่องกลอนได้ ก็เลยอ่านให้ฟังก่อนนอนทุกคืน ชินแล้วล่ะค่ะ
งั้นก็ ท่องกลอนแล้วกัน
ฉันเลือกได้ไหมคะ ไม่ต้องหมดก็ได้ สักสองประโยคก็พอ
ได้ครับ
ไปจุยอี้
ดื่มด่ำ รสสุรา เมาไม้ ทั้งราตรี รุ่งอรุณกินอิ่มท้อง จนที่สุดก็หลับไป
อย่าทำให้ขำสิฉันง่วงนะ
นี่ผมตั้งใจท่องตามที่คุณขอเลยนะ
แต่คุณตั้งใจเลือกประโยคนี้มา เมื่อวานดื่มหนักไปวันนี้กินอิ่มไปอีก ตั้งใจแกล้งฉัน
ได้ ผมจะตั้งใจ
อืม
เครื่องลายความงามบริสุทธิ์ อั้งโล่แดงจากเตาไฟ กลิ่นหอมลอยฟุ้งขึ้น ฟองเดือดดังตาปลา ตักลงถ้วยมีสี หอมกรุ่น กลืนเหลือกลิ่น พอแล้วเหรอ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
相遇那天，定格时间，是你。
iQIYI。